สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ มาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ ที่ฝึกน้องลินเตะไปนะครับ วันนี้เป็น EP 4นะครับ ก็คือจะให้น้องลินยกนะครับ ในตำแหน่งที่ตัวเอง ซ้อมมานะครับ ก็คือการยกนะครับ แต่ว่าจะเป็นยังไงงั้นเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ก็คือแอดมินจะเอาโจทย์ง่ายๆนะครับ ก็คือ แอดมินจะโยนตะกร้อให้น้องลินยืนอยู่ตรงนี้โยนให้สวยๆนะครับ แล้วให้น้องลินยกจับ 1 2 ยก ถ้าเกิดว่ายกพลาดก็คือโดนทำโทษโดยการ squat jump ตรงหน้ากล้องนี้ 5 ครั้งนะครับเอาทั้งหมดยกให้ได้ประมาณ เอา10 ลูกดีเนาะให้แอดมินเตะได้10 ลูกนะครับ เตะครึ่งรอบเตะอะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นก็ จะให้พักนะครับ10 ลูกดีนะ ถ้ายกไม่เข้าไม่นับ ถ้ายกไม่เข้าก็โดน squat jump อันนี้คือเหงื่อเต็มหมดแล้วนะครับ คือเล่นพื้นกับแอดมินแอดมินให้ เล่นพื้นมาแล้ววิ่งทำทุกอย่างยืดอะไรเล่นพื้นมาจน น่าจะเหนื่อยพอสมควรครับ แต่ว่า เนี้ยเดี๋ยวทำคลิปเสร็จจะให้พักครับทีนี้ เอานะพร้อมนะพร้อมนะ ยืน ตรงนั้นเลย เอา10 ลูกดีนะ ถอยไปอีกยืนวงกลม ยกขึ้นตรงนี้นะ10 ลูกนะครับ อันนี้ลูกที่1นะครับ มันยังเข้าตัวอยู่ ยกให้มันขึ้น ยกขึ้นไปตรงกลางก่อนฝึกยกให้มันตรงตรงกลางก่อน ไม่ต้องยกเข้ามา ห่างไปนิด โอยขึ้นอีก ลูกนี้ไม่ได้ป่ะ ลูกนี้ squat jump ลง squat jump ก่อน ไม่เข้า สวย หนึ่งลูก ลูกแรกถือว่า warm หนึ่งลูกดีนะครับ อ้าว5 ครั้งครับ จบไปเนาะ <laughs> โอ้ เอาถือว่าเอ็ดมินเตะได้ครับ ช่วยไป2 3นับด้วยนะ อ้าวลงไป ขาอ่อนแล้วยกยันเนี่ย เท่าไหร่
4ครับ
สี่ ไม่ได้อีกหกลูก เท่าไหร่
5ครับ
ไม่ใช่ น้องลินจะเหนื่อยครับแอดมินเหนื่อยก่อนครับ เอา ถือว่าเพี้ยนนะครับ
5
ถือว่าเพี้ยน โอ้เอาขึ้นให้ตรง ห่างอยู่ให้ไป
ครับ
เท่าไหร่แล้ว
5ครับ
เอาอันนี้ถือว่าได้แต่ว่าแอดมินหมดแรงก่อนแล้วเอาไหม5อยู่ คิดไป อนุโลมพอได้ลูกนี้ยังไม่ต้องลง อีก5ลูกนะครับ เข้าตัว
ครับ
ให้ยกไปตรงกลาง ไม่ต้องเล็ง ไม่ต้องเล็งนะให้ยกไปตรงนู้นนี่ตรงนี้ ให้ยกให้มันสวยก่อนไม่ต้องยกเข้ามาหานะ
ครับ
ไม่ต้องคิดว่าน้าอยู่ไหนยกไปตรงนู้นเลย เท่าไหร่แล้ว
6ครับ
6 7นับด้วย
8
8
9
9ขยะพังหมดแล้ว ลูกนึง
10
10เอา โอเคนะครับ ถือว่า น้องลินนะครับ เหนื่อยครับเดี๋ยวพักก่อน น้องลินคะแนนเต็ม 10 ตอนนี้ยังให้ประมาณ6นะครับ ก็คือให้น้องเหลือไว้ให้น้องฝึกฝนพัฒนานะครับ ไม่ได้ว่ามีการพูดเอาอกเอาใจนะครับ ก็คือ ถ้าไม่ได้ก็คือแอดมินจะบอกว่าไม่ได้นะครับ ที่เหลือนะครับ หลังจากนี้ก็เดี๋ยวให้ น้องลินไปซ้อมพื้นต่อนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็อัดพื้นมาเยอะละ แต่ว่าน้องยังไม่นิ่ง เริ่มจับตะกร้อปีไหนนะ
อายุ14ครับ
อายุ14อ่ะ1 ปีนะครับ1 ปีของน้องลินเล่นบ้างไม่เล่นบ้างนะครับ1 ปีคือน้องจะเล่นช้าไปหน่อยนะครับ แต่ว่า ไม่มีอะไรสายเกินไปครับ ถ้าเรายังขยันและ ยังฝึกฝนยังอยากที่จะทำมันต่อนะครับ อีกไม่นานก็ทันเพื่อนๆรุ่นเดียวกันนะครับอ่ะลองดูนะครับว่าที่มาอยู่ที่นี่ไม่รู้ว่าจะนาน กี่เดือนกี่ปีนะครับ ว่าแล้วผมจะถ่ายให้ดูนะครับ ว่าความพัฒนาของน้องลิน1 เดือน2 เดือน3 เดือนจะเป็นยังไงนะครับ วันนี้ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอ ลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ